สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Manchester City Fan ครับ ราฮีม สเตอร์ลิงไม่อยากเสียเวลา สเตอร์ลิงเผยเหตุสำคัญลาแมนซิตี้พบเชลซี ราฮีม สเตอร์ลิงแนวรุกความเร็วสูงของสิงโตน้ำเงินครามในปัจจุบัน เปิดใจเหตุที่จำเป็นต้องอำลาเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้มาเล่นในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ช่วงซัมเมอร์นี้ สตาร์ทีมชาติอังกฤษคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ 4 สมัย หลังจากย้ายมาจากหงส์แดงลิเวอร์พูลมาเล่นในถิ่นเอติฮัดสเตเดียมเมื่อปี 2015 ที่สำคัญเขามีโอกาสได้ลงสนามให้กับเรือใบสีฟ้าในยุคของเป๊ป กวาร์ดิโอลามากกว่าผู้เล่นอื่นๆในทีมด้วย ดาวยิงวัย 27 ปีต้องเสียตำแหน่งตัวจริงทั้งในลีกและเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาทำให้เขารู้สึกว่าจำเป็นต้องออกไปหาโอกาสใหม่กับสโมสรอื่น สุดท้ายก็ต้องมาลงเอยกับสิงห์บลูด้วยค่าตัว 47.5 ล้านปอนด์ สเตอร์ลิงกล่าวในฐานะคนคนหนึ่ง คุณพยายามอย่างเต็มที่เสมอเพื่อประสบความสำเร็จ ผมรู้สึกว่าเวลาลงสนามของผมที่แมนซิตี้มันจำกัดด้วยเหตุผลหลายๆอย่าง และผมไม่อยากเสียเวลาในอนาคตเมื่อผมมองย้อนกลับมา ผมไม่อยากเห็นตัวเองขึ้นไปอยู่ในจุดสูงสุดแล้วจากนั้นก็ตกต่ำ ดังนั้นผมรู้สึกว่าผมต้องรักษาระดับของตัวเองเอาไว้เหมือนเดิม และต้องการที่จะหาความท้าทายที่สดใหม่ ตั้งแต่ตอนผมอายุ 17 ปี ผมได้ลงเล่นตัวจริงอย่างสม่ำเสมอ และเคยมีช่วงเวลาขึ้นไปอยู่ในจุดสูงสุดของอาชีพ ไม่ใช่ว่าการไม่ได้ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอเป็นสิ่งที่ผมยอมรับไม่ได้ แต่โดยนิสัยส่วนตัวผมพยายามที่จะสู้และเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ต่างๆ แต่มันไม่เกิดขึ้นก็แค่นั้นแหละ ด้วยการที่เวลาลงเล่นมีจำกัด แล้วผมอายุ 27 ปีแล้ว ผมรู้ถึงมาตรฐานของผม และรู้ถึงสิ่งที่ผมสามารถนำมาสู่ทีมได้ ผมจึงไม่ยอมรับอะไรแบบนั้น อดีตเด็กปั้นลิเวอร์พูลกล่าวทิ้งท้าย เป็นการเปิดเผยนะครับของราฮีม สเตอร์ลิงถึงสาเหตุที่ทำไมเจ้าตัวนะครับเต็มใจที่จะย้ายออกจากสโมสรแมนซิตี้ เพื่อไปตามหาความท้าทายที่สโมสรเชลซี ผู้ชมผู้ฟังทุกท่านคิดเห็นอย่างไรกับประเด็นข่าวนี้ สามารถคอมเมนต์และพูดคุยกันที่ช่องคอมเมนต์เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่รับฟังจนจบ รบกวนทุกท่านกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดทางเราต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ